นะครับ นโยบายของหลวงพ่อจังหวัดนะครับพระปิฎกโกศลว่า1ตำบล1มหาปรริญญา ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับ1ตำบล1มหาปรริญญา เองก็เอาครูสอนน้อง พี่สอนน้อง แล้ววันที่16นะครับ ขออนุญาตเรียนถวายประชาสัมพันธ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับ หนังสือจากจังหวัดน่าจะถึงทุกวัดแล้วนะครับส่งพระภิกษุสามเณร ที่เรียนบาลีเข้ารับการอบรมติวเข้ม วันที่16ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับณวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม เปิดเวลาบ่าย 2นะครับก็ มีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง เป็นประธานในการเปิดนะครับสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ในภาค 15นะ แต่ว่าใช้วัดหลวงพ่อสดเป็น center เป็นจุดศูนย์รวม แล้วก็มีหลายร้อยรูปคน อาจจะมีอุบาสิกาไปแจมด้วยเดี๋ยวนี้ บาลีศึกษาเขาก็เปิดโอกาสให้ ฆราวาสเรียนได้นะ เรียนได้เพราะฉะนั้นคณะสงฆ์ภาค 15เราโดยเฉพาะจังหวัดราชบุรีเรานี้อบอุ่นครับ อบอุ่นนะหลวงพ่อ วัดขนอนหนังใหญ่นี่ก็เตรียมการนะครับเพิ่มหนังใหญ่ในเดือนเมษาสงกรานต์ ครับนิมนต์พระสงฆ์ที่มาในงานนะครับนิมนต์ฉันเพลที่ศาลาปฏิบัติธรรม วัดขนอนหนังใหญ่เนี่ยหนังใหญ่เนี่ยได้ยกเป็นมรดกโลกแล้วนะครับ เป็นความภาคภูมิใจของวัดของจังหวัดนะครับ เนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ หรือเป็นมรดกโลก มันเข้าไปสู่ ระดับโลกแล้วนะ in the world นะ อาจารย์นอครับมีคนมาพบครับอาจารย์นอ
ก็ จบไปนะครับจาก ชุดนางรำของบ้าน